ตอนนี้นะครับ กรรมการกำลังอธิบายนะครับกติกาคร่าวๆนะครับ ให้นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ เอาละครับ พร้อมแล้วนะครับ มีโยนไปนะครับ หลุดไปนะครับ แม่ฮามนะครับ ตอนนี้ พอก่อนพอก่อน ดูด กรรมการ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ถือบอลวิ่งนะครับนักกีฬาไม่ถือบอลวิ่งนะครับ ส่งบอลด้านข้างครับฟาวนะครับ เอาดูบอลครับเด็กๆดูบอลดูบอลดูคนอยู่ข้างหลังนี่ครับ วอล์กิ้งนะครับสองจังหวะนะครับ หัวแต่ได้ส่งลูกนะครับหัวแต่ได้ส่งลูกด้านข้างนะครับ อ๋อ แชร์บอลนะครับ บอลเหมือนบ้านนะครับแชร์บอลแบบมีการ เคาะบอลนะครับ เดาะบอลนะครับเดาะบอลกับพื้นสนามนะครับตอนนี้หัวแต่ นี่ ไอหามได้บอลส่งมานะครับบรรจงยิง หนึ่งลูกนะครับ2 คะแนนนะครับ ไอหามส่งบอลไปไม่ผ่านนะครับไม่ถึงนะครับ ลูกนี้ฟาวนะครับ ผู้ป้องกันตะกร้านะครับออกนอกเขตนะครับ ออกนอกเขต ออกนอกเขตต้องรีบส่งนะครับถ้าเกิน5 วินะครับเสียฟาวนะครับ แม่หามส่งบอลนะครับ ส่งบอลมาข้ามฟากนะครับยิงโดยบ้านแม่หามครับ นักกีฬาแม่หามเข้าไปในเขตโทษนะครับฟาวนะครับ บ้าน หัวแต่ส่งบอลครับจากด้านข้างนะครับ ส่งนั่นเลยก็ได้ครับ ส่งบอลไม่ผ่านครับตอนนี้บ้านแม่หาม ดูบอลดูบอลนะครับนักกีฬาไม่ดูบอลนะครับ ลูกนี้ถือบอลวิ่งนะครับ หัวกิ้งนะครับ ส่งบอลด้านข้างครับบ้านหัวแตครับส่งบอลด้านข้างครับฟาวครับส่งบอลด้านข้างนะครับนักกีฬามาส่งบอลด้านข้าง บ้านหัวแตส่งบอล ส่งบอลไปเลยส่งบอลไปเลย โดน ตอนนี้แม่ฮามก้าวยิงนะครับก้าวยิง นิ่งนะครับ ผู้ถือตะกร้านิ่งมากนะครับ ฟาวนะครับลูกนี้ แม่ฮามทำฟาวนะครับ หอแต่ส่งบอลนะครับหอแต่ส่งบอลให้ เข้ามาในสนามนะครับ นี่โดนแย่งบอลครับฟาวนะครับลูกนี้ปัดมือนะครับนักกีฬาบ้านแม่ฮามนะครับเสียฟาวนะครับ หอแต่ได้ส่งบอลเข้ามาเล่นนะครับ ลูกนี้ แม่ฮามทำฟาวนะครับ ลูกนี้ฟาวนะครับไม่สามารถส่งบอลคืนให้ ผู้ป้องกันตะกร้าได้นะครับลูกนี้ถือว่าเป็นลูกฟาวนะครับชุดลูกโทษนะครับ ฟังกรรมการครับฟังกรรมการ ลูกนี้ชุดลูกโทษนะครับ ชุดลูกโทษนะครับ ส่งตัวแทนไปยิงชุดลูกโทษเลยใครชุดแม่น ถ้าชุดเข้านะครับได้1แต้มนะครับได้1คะแนนนะครับ ชุดลูกโทษโดยไม่มี ผู้ป้องกันตะกร้านะครับชุดให้ลงอย่างเดียวนะครับได้1คะแนนนะครับ โอ้ไม่เข้านะครับ นักกีฬา ป้องกันแดน หัวแต่ได้บอลนะครับหัวแต่ได้บอล Walking นะครับลูกนี้92ขานะครับ
แม่ฮามเก่งเนาะ
มันต้องใจฮ้อนมันจับบอลอยู่กับที่มีปัญหามันต้องจับโยนเลยจับไปก่อนแล้วก็ขว้าง แล้วมันต้องวิ่ง จับมันอยู่กับที่ก่อนแล้วก็หันไปขว้างกันเยอะ ดูเล่นเอาโยนเลยโยนเร็วเร็วเร็วไม่ต้องรอไม่ต้องรอเอาไปโยน บอกให้ทำอย่างนี้มีแรง ถ้าโยนนี้ไม่มีแรง
ม่วงน้อยส่งบอล หัวแต่นะครับหัวแต่ทำยังไม่ออกนะครับยังไม่ออกครับ นักกีฬาฟาวนะครับนักกีฬาฟาวถือบอลวิ่ง2จังหวะนะครับ
ไปอยู่แค่คนหนึ่งต้องไปวิ่งโยนให้อย่างเดียว
หมดเวลาครึ่งแรกนะครับหมดเวลาครึ่งแรกนะครับนักกีฬาพักก่อนนะครับ